ทุกคนครับบริษัทอเมริกานะครับบริษัทเกี่ยวกับการพัฒนายานอวกาศนะครับเขาได้พัฒนาสร้างยานอวกาศที่พองตัวได้นะครับเตรียมเปิดตัวในปี 2026 ครับปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามหาอำนาจด้านเทคโนโลยีหลายแห่งเนี่ยให้ความสำคัญกับการก่อสร้างสถานีอวกาศเพื่อใช้เป็นสถานที่ศึกษาใช้ชีวิตบนอวกาศนะครับเช่นเดียวกับบริษัท MaxSpace นะครับสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีอวกาศในอเมริกานะครับก็มีการหยิบยกเอาแนวคิดสถานีอวกาศแบบพองตัวได้ในยุค 90 มาปัดฝุ่นใหม่โดยเพิ่มระบบความปลอดภัยและก็พื้นที่ขยายใหญ่มากขึ้นนะครับมีแผนเปิดตัวสถานีอวกาศเนี่ยปี 2026 นะครับทุกคนครับบริษัทแห่งนี้นะครับทุกคนได้ก่อตั้งขึ้นนะครับโดยอดีตพนักงานของบริษัท Make in Space นะครับแล้วก็ Maxim de Jong นะครับวิศวกรด้านเทคโนโลยีอวกาศที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็อยู่ในทีมงานสร้างโมดูลให้กับสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ด้วยนะครับบริษัทมีเป้าหมายพัฒนาที่อยู่อาศัยแบบขยายได้นะครับแบบอเนกประสงค์ด้วยมีประสิทธิภาพและกว้างกว่าโมดูลสถานีอวกาศทั่วไปนะครับต้นทุนเนี่ยราคาถูกกว่าด้วยแล้วก็มีน้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับโครงสร้างเหล็กหรือว่าวัสดุนี้ก็จะมีความแข็งแรงนะครับถูกแทนที่ด้วยโครงสร้างคล้ายลูกโป่งที่มันพองตัวได้นะครับทุกคนแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานต่ออันตรายต่างๆบนอวกาศได้นะครับสถานะของการพัฒนาโมดูลสถานีอวกาศแบบพองตัวได้ของบริษัทนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการสร้างโมดูลต้นแบบลักษณะคล้ายลูกโป่งที่ประกอบด้วยเส้นใยที่แข็งแรงมากจำนวน 96 เส้นซึ่งในแต่ละเส้นเนี่ยรับน้ำหนักได้ 17,000 ปอนด์สามารถป้องกันความร้อนนะครับรังสีและ micrometeorite หรือว่าอุกกาบาตขนาดเล็กบนอวกาศได้นะครับโดยใช้การเชื่อมต่อที่แข็งแรงแต่ก็สามารถรองรับการเพิ่มช่องว่างอื่นๆ เช่นประตูทางเข้าเอ่ยหน้าต่างของโมดูลเอ่ยที่จะถูกเพิ่มลงไปในอนาคตด้วยนะครับในการทำงานของโมดูลสถานีอวกาศแบบพองตัวได้นี้นะครับบริษัท MaxSpace นะครับใช้รูปแบบการส่งขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวดโดยโครงสร้างคล้ายลูกโป่งจะถูกพับเก็บเอาไว้ก่อนนะครับก่อนจะไปพองตัวบนอวกาศเลยนะครับโดยใช้แรงดันอากาศเข้ามาช่วยนะครับผมนอกจากนี้แผนการพัฒนาโมดูลสถานีอวกาศแบบพองตัวได้นี้บริษัทมีแผนระยะยาวไปเลยนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาโมดูลสำหรับใช้เป็นฐานบนดวงจันทร์ด้วยปัจจุบันนะครับมีจุดเด่นด้านของการก่อสร้างที่ทำได้อย่างรวดเร็วบนพื้นผิวดวงจันทร์ใช้เทคโนโลยีคล้ายการพองตัวของโมดูลสถานีอวกาศแบบพองตัวได้แต่ว่าบริษัทยังไม่เปิดเผยรายละเอียดของการก่อสร้างแผนนี้ออกมามากนักนะครับคาดว่าจะต้องใช้เวลาพัฒนาอีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้แนวคิดโมดูลสถานีอวกาศแบบพองตัวเนี่ยถูกนำเสนอผ่านโครงการหนึ่งของ NASA ในช่วงยุค 90 แม้ลักษณะภายนอกเนี่ยคล้ายลูกโป่งแต่โครงสร้างภายในมีความแข็งแรงมากอย่างที่บอกไปนะครับปัจจุบันบริษัท MaxSpace และก็ยังมีบริษัทอื่นในอเมริกาเนี่ยนะครับกำลังพัฒนาเทคโนโลยีโมดูลสถานีอวกาศแบบพองตัวได้อีกหลายบริษัทเลยนะครับเพื่อที่จะส่งไปติดตั้งเข้ากับสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ในช่วงปี 2016 ที่ผ่านมานะครับก็มีหลายบริษัทที่พัฒนาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเอาละครับทุกคนครับอนาคตเราเนี่ยนะครับอาจจะมีมนุษย์เนี่ยไปทดลองอยู่ในอวกาศกันมากขึ้นนะครับจากเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆ และก็มีผู้ที่คิดค้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าเราจะได้ไปเที่ยวชมอวกาศกับเขาบ้างหรือเปล่าครับ